โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะครับเนาะก็หลังจากที่ทำการลงคลิปสุ่มแฟลชประกายแสงกันไป สอง คลิปแบบจุกๆ รวมๆกันก็เกือบเกือบแปดร้อย ตัวดำเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็มีทั้ง ไอ ดี ผมแล้วก็ ไอ ดี คนดูฝากเปิดนะครับเผื่อใครที่สนใจแบบอยากจะร่วมสนุกด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการปั้นเจ้าแฟลชประกายแสงมาเป็นเวลาหนึ่งวันเต็มๆเนี่ย ตอนนี้พลังแฟลชประกายแสงผมก็มีอยู่ที่หนึ่งล้านสี่พันหกร้อยสิบห้าหน่วยเลยนะเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็เป็นกรอบทองสองจุดเลยนะตอนนี้คือผมอัพเต็มแล้วนะครับ ส่วน skill skill ผมตอนนี้ limit อยู่ที่เลเวลสิบสี่นะแล้วก็เลเวล skill ทั้งสามเป็นเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ ส่วนปลดขีดตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะ เพราะว่าเศษแฟลชประกายแสงผมน่าจะยังขาดอยู่ประมาณสี่สิบกว่าเศษนะครับ ก็ประวัติตรงนี้เอ่อปลดล็อกไปสองช่องนะสำหรับเจ้าแฟลชประกายแสงส่วนแผ่นทักษะก็เปิดมาถึงหน้าที่สองแล้วนะครับ ก็ยังขาดพวก การ์ดอัพดาวอยู่ ซึ่งวันนี้มันมี rate up การ์ดอัพดาวมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดการในคลิปนี้ละกันเพื่อตามล่าหาการ์ดอัพดาวมาเสริมให้กับทีมเรานั่นเองนะครับเนาะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับ จี Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
ตัวอื่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมนี้นะที่เอามายืนเล่นๆนะครับ ก็ใช้นั่นฟ้าเป็นตัว buff damage ดาร์คชายเป็นตัวลด damage ช่วยแถวหลังนะให้แฟลชเรายืนได้นานมากยิ่งขึ้นนะเผื่อใครแบบอยากจะลองเอาไปปรับใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะแต่ว่าผมมีเจ้าอัศวินจักรกลผมเลยค่อนข้างมั่นใจในทีมนี้นะเพราะว่ามันสามารถรับมือไหวนะครับอันดับรองผมอยู่อันดับที่สามของเซิร์ฟนะครับก็ยืนค่อนข้างแข็งนะไปตี ใครก็ชนะนะตอนนี้คือทั้งเซิร์ฟผมชนะได้หมดแล้วนะเหลือเพียงแค่คุณเนโครกับคุณบารอมสองคนที่ยังไม่ชนะส่วนที่เหลือชนะหมดเลยก็ถือว่าตั้งแต่ meta แฟตเข้ามาคือทำให้ทีมผมนี่คือเปลี่ยนไปอย่างเยอะเลยนะส่วนทีมที่ผมใช้ยืนก็เป็นทีมนี้เลยนะเป็นทีม <laughs> ทีมชาวแก๊งนะครับ the gang ที่ผมเอายืนไว้แบบเอาไว้ล่อคนนะซึ่งก็มีคนมาตีผมสองคนเจอทีม the gang ผมตบไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันเนาะก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายวันนี้ก็ของดอง เอ่อตัวดำเหลือยี่สิบใบตัวอาวุธห้าสิบสองใบนะก็คิดว่าตั๋ว เนี่ยขาดอีกสิบแปดใบผมก็คงจะเอาแบงค์ซื้อนะครับแล้วก็สุ่มกันในวันที่ อาวุธเข้ามาอ่าก็น่าจะได้อาวุธสามดาวตอนแรกว่าจะทำสี่ดาวแต่รู้สึกว่ามันเยอะไปหน่อยผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนใจไม่ทำแหละนะครับก็ประมาณนี้แหละนะเหลืออะไรอีกตรงนี้เอ่อของดองผมไม่ค่อยมีแต่ว่าผมอ่านี่มีมีลูกแก้วอะตอมิกนะครับตรงนี้อ่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะจะลงก่อนคลิปสุ่มแฟลช เอส เอส อาร์ หรือยังนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมทำแฟลช เอส เอส อาร์ พัดขึ้นมาด้วยนะครับก็คือนี่เลยอย่างหนึ่งนะคือผมทำการซื้อแท่งตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าซอมบี้แมนเนาะเพื่อที่จะเอา การ์ด reset ตัว เพราะว่าตอนนั้นคือผมซื้อการ์ด reset ไม่ทันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันจะรีแต่มันไม่รีนะ ก็เลยเออซื้อตัวนี้ละกันนะครับ แล้วก็แลกไอ้พวกนี้แล้วตราผมขาดก็เลยแลกไว้ เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะเพราะมันมีเวลาอีก สิบสาม วัน ยังไงผมก็น่าจะสามารถเก็บได้นะสำหรับเจ้าพวกรูปภาพแล้วก็แฟชั่นของซอมบี้แมนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ ค่อยว่าอีกทีนึง <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อๆมาไว้ก่อนนะเอามาไว้ใช้นะเพื่อรีรีโซนิกอ่ะผมรีโซนิกไปแล้วนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะผมรีเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างนะครับรีไปหมดเลย ถ้ายังเป็นเอ่อเลเวล ดาวต่างๆก็คือรีแล้วก็เอายัดแฟตให้หมดเลยนะทำโซนิกขึ้นแค่ดาวห้าดาวพอนะเพื่อมา buff ส่วนที่เหลือคือไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่ะพูดมาค่อนข้างเยอะมาเดี๋ยวเราทำการเปิดกันดีกว่านะสำหรับเอ่อการอัพดาวนะครับ ตรงนี้นะโหกว่าจะได้เปิดการอัพดาวนี่คือมัวแต่อัปเดตเรื่อยเปื่อยมาเกือบเกือบสิบนาทีแล้วนะ <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเราทำการเปิดดีกว่า ตอนนี้ผมมีอยู่สองร้อยหนึ่งใบนะสำหรับตั๋ว ตั๋วอัญเชิญ supply ดาวนะครับก็คือตรงนี้เปิดไปแล้วกันนะเท่าที่ผมลองคาดการณ์ดูก็น่าจะได้สักวันนี้น่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบใบน่าจะได้อยู่คิดว่านะเออซึ่งตอนนี้เพิ่งได้มาสองใบเออ กดไปครับกดไปกันแบบรัวๆเฮ้ยรอบนี้มาสองสวยงามครับไปกันต่อ เอ้ยรอบนี้มาสองสวย โอ้โห กิฟเลย ผมขอสองแบบเยอะๆได้ไหมขอแบบออกเบิ้ลเลยเอออย่างนี้แหละคุยกันได้ผมอยากเห็นเบิ้ลสามอ่ะ โหนี่ไงเบิ้ลสามหนึ่งสองสามครบเลย ไปต่อ หนึ่งอันเออ สองอันสวยงามผ่านมาแล้วประมาณหกสิบหกใบตอนนี้มีอยู่สิบสามใบแล้วโอ้ค่อนข้างเยอะนะจะถึงเจ็ดสิบจะถึงหกสิบไหมเนี่ย ถึงแหละนะปุ้ยสองใบสวย กดต่อ ปื๊บกดต่อ กดต่อไปอีกยังอีกกดต่อไป ยังยังไม่มาอีกสองอันเนี่ย ผมรอการอัพดาวสองใบอยู่นะเนี่ยยังไม่มาเลยเอ้ยแปลกๆโอ้โหยังคงนิ่ง ไปต่อตอนนี้คือเรากดมาใกล้จะหมดแล้วนะประมาณร้อยสามสิบกว่าใบได้แล้ว โอเคโหนิ่งมาก อันนี้มัน rate up จริงไหมเนี่ยคนดูทำไมมันมันมันนิ่งจังเลย สองสองใบเริ่มไม่โผล่แล้วนะ ตอนนี้คือสองใบเริ่มไม่โผล่เออนั่นแหละให้มันได้อย่างนี้นะ ให้มันได้อย่างนี้นะครับแบบออกเบิ่มเบิ่มนะเออออกเบิ้ลเออนี่แหละแบบขอแบบเยอะๆผมชอบ ผมนี่ชอบเลยแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะตอนนี้คือตั๋วใกล้หมดโอ้โหเรียบร้อยเค็ม <laughs> ตอนนี้เออเหลืออีกรอบหนึ่งโอ้สวยงามสามสิบหกใบแล้วไปปิดท้ายโอเคถือว่าปิดสวยนะคนดูกดไปเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใบ ก็ได้เจ้าตัวนี้มาอีกนะครับเป็นการอัพดาวสามสิบแปดใบแล้วก็รวมกับแรกอีกแปดโอ้สรุปไม่ถึงหกสิบนะ คือ ไม่ถึงหกสิบน่าจะรวมๆกันน่าจะได้ประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าได้เยอะนะ ตอนตอนแรกผมผมคำนวณคิดว่ามันจะออกสอง สองใบง่ายกว่านี้ไง ก็เลยคิดว่าสักหกสิบใบเนี่ยน่าจะได้อยู่สรุปมีแต่ใบเดียวเพียวๆเลยก็เอาไปเลยสี่สิบหกใบสี่สิบแปดใบนะครับก็ เราได้มาแล้วเราทำการจัดเลยละกันนะครับตอนแรกว่าจะแบบทำนอกรอบฉะนั้นแล้วเราทำให้คนดูดูเลยซึ่งตอนนี้เงินไม่พอแป๊บนึง <laughs> เงินไม่พอเดี๋ยวด่วน เออดีใช้นี้กดไปเลย ภาพเขาให้ ยังไม่พออยู่ดี ยังไม่พอไม่เป็นไรเราซื้อได้ เราซื้อได้อยู่ตรงนี้อยู่ไหนวะอยู่นี่นี่นี่ ซื้อได้นะของโคตรดีนะ ของเขาดีจริงตรงนี้จริงๆผมซื้อเลยคือผมซื้อบอกอะไรนะ แนะนำนะครับใครใครที่แบบมีปัญหาเรื่องเงินซื้อได้นะตรงเนี้ยเออแต่ถ้าจะให้ดีคือซื้อในราคาลึกลับนะครับมันจะจะคุ้มที่สุดนะสำหรับการซื้อเงินด้วยเพชรนะ โอเคมา เราไปเปิดช่องนี้กันดีกว่า อ้าว อ๋อเปิดได้แล้วเมื่อกี้มันมันขึ้นเป็นสีขาวๆผมว่าเอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ได้วะไปเปิดไปครับใช้การ์ดดาวสามสิบใบนะตรงนี้เพื่อที่จะปลดล็อก ให้กับแผ่นทักษะหน้าที่สองนะตรงนี้ผมก็เตรียมการ์ดไล่โจมตีไว้แล้วหนึ่งใบนะครับก็เพิ่มพลังไปอีก สามหมื่น เนาะแล้วก็ช่องนี้ ใส่เป็น damage ulti นะเป็นแผ่นโอลามาดนะ ก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งใบนะพลังขึ้นมาอีก สามหมื่น นะเฮ้ยแผ่นนี้มันได้เท่าไหร่วะแผ่นนี้ได้น้อยกว่าไอ้ได้เท่ากันอันนี้อันนี้น้อยโอเคอันนี้ผมว่าแหละใส่ damage ulti แหละ <laughs> อ่ะก็ทำให้แบบแฟนผมพลังขึ้นมาได้อีกประมาณ หกหมื่น กว่าๆเลยนะครับสำหรับแผ่นหน้าที่สองนะคือมันจะได้เยอะขึ้นถ้าเกิดว่าผมปลดตรงนี้ครบนะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ดันเพิ่มผมจะลองดองกระป๋องม่วงไว้ก่อนแล้วค่อยไปดันกันอีกทีนึงช่วงที่มีกิจกรรมใช้จ่ายเนาะแล้วก็หน้าแรกจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ ลอง test damage ไหม เราลองแบบ test damage สักหน่อยดีกว่ามาคนดูมาเอาทีมนี้แหละเออจัดแล้วมาตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ห้าของเซิร์ฟนะคือผมยังไม่ได้ดันพลังขึ้นไปต่อนะถ้าเกิดดันก็น่าจะกลับขึ้นไปที่เดิมได้เมื่อวานผมอยู่ที่สองตอนนี้คือมีคุณริมุรุขึ้นมาแทนแล้วเอาสักหน่อยละกันนะครับที่สองของเซิร์ฟเลย ที่สองของเซิร์ฟงั้นต้องเจอผมนะงั้นน่ะงั้นต้องเจอ SuaNoy อันดับห้าของเซิร์ฟนะตอนนี้ แล้วตอนนี้แฟลตทีมผมเปิดก่อนได้ปูดปาดไปสิบเอ็ดล้าน damage สองทีมเขาเราไปนอนหนึ่งตัวแล้วก็ไล่ปาดต่อตอนนี้ active โจมตีดาบแห่งแสงสิบหกล้านแล้วก็ระเบิดตายไป ยังอยู่นะทีมเขาแล้วเขาปาดสวนคืนกลับมาสามล้าน damage เจ็บๆคันๆแล้วมันๆปนกันไปปาดคืนออกไปดอกนี้สิบห้าล้านเออตามต่อด้วยโบลอสฉีดไปหนึ่ง target เข้าที่ขมับแฟตนะครับคนเดียวเต็มๆหนึ่งล้านแล้วก็ย่ำกับหม่อมตามไปต่อบึ้มก็ให้อย่างกับไมอามี่นะห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบห้าล้านแปดโทษโทษ ขอโทษฮะเมื่อกี้ดูเลขผิดนะ ก็แฟดประกายแสงทำ damage ไปคนเดียวเลย สามสิบห้าจุดหกห้า ล้านนะครับส่วนโกเกสึก็หนึ่งล้านแล้วก็มีโบลอยอีก หกหมื่น ยิบย่อยนะครับตรงนี้ก็ โดนปาดแบบเบิ่มๆนะส่วนคุณจานอสนี่คือเราคงจะไม่ไปยุ่งนะคือฆ่าไม่ตายทีนะ <laughs> อ่ะมาดูอีกคนนึงละกันนะคนนี้ละกันคนที่ชื่อว่าไคเซอร์นะอันดับที่สามของเซิร์ฟนะตอนนี้นะทีมเขามี เฟย่าเปลวเพลิงแล้วก็เอาแฟลชประกายแสงขยับไปข้างหลังแล้วนะครับไม่รู้ว่าได้มาดูคลิปผมหรือเปล่านะแต่ว่า เมื่อวานเขาได้ทำการเอาแฟลชมาไว้ข้างหน้าแล้วก็โดนเราเล่นงานไปนะแต่ตอนนี้คือเขาโยกตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเราไล่ปาดไปสิบสองล้านนะตอนนี้คือติดไม่ย่อท้อกันหมดเลยนะสำหรับทีมเขาแล้วเขาปาดสวนคืนกลับมาดอกนี้สามล้านสองแสนไล่โจมตีฟูบุไคยาเมเตะนะครับจังหวะนี้ซัดมาหนึ่งทีนะ แบมก็ให้ดอกนี้เข้ามาหนึ่งแสน damage นะเบาๆนะ แล้วก็ตามต่อด้วยแฟลชประกายแสงครับปาดไปหนึ่งทีแบบจุกๆสิบล้าน damage หนึ่ง target นะเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็ฉีดไปต่อด้วยโบรอนนะครับสองล้านห้าแสน damage นะ แล้วทีมเขาไล่โจมตีคืนกลับมาหนึ่งทีปาดมาเข้าแค่หนึ่งแสน damage นะครับเจ็บๆคันๆแล้วทุบไปหนึ่งทีสอง damage ติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับตรงนี้แล้วทีมเขาก็ไล่ปาดมาแล้วโจมตีขึ้นแสงหรือว่าดาบแห่งแสงนะครับตรงนี้ปาดมา แล้วก็โกเกสึย่ำกระหม่อมมาต่อตรงนี้สองแสน damage ติดกระดูกหักหรือเปล่าไม่ติดแล้วทีมผมไล่โจมตีต่อ ปาดไปติดไม่ย่อท้อคือแบบสู้กันนานตรงไม่ย่อท้อนี่แหละ แล้วทีมเขาปาดคืนกลับมาจากฝัดประกายแสงดอกนี้ยังไง แล้วเฟย่าอาวุธปลุกตื่นลำมาหนึ่งทีเพชรฆาตฟาดมาหนึ่งล้านแปดแสน damage ติดเผาไหม้ไปแล้วทีมผมไล่โจมตีต่อดอกนี้ฟันไปหนึ่ง target นะห้าล้าน damage เข้าที่ขมับเฟย่านะ แล้วทีมเขาเหมือนจะติดไม่ย่อทอครบแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้มาแล้วครับที่ดาร์กชายทีมผมยังก่อนแผ่นประกายแสงไล่โจมตีไปก่อนหนึ่งทีห้าล้าน damage นะครับตรงนี้ติดไม่ย่อท้อไปนะ แล้วดาร์กชายตีธรรมดาไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วทีมผมแฟนประกายแสงไล่โจมตีต่ออีกหนึ่งทีโจมตีขึ้นแสงเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันนะได้อย่างสวยนะมันสักครู่นี้นะ แล้วเข้าสู่ turn ที่สองนะครับจังหวะนี้ทีมเขาโล่ไม่ย่อท้อหมดไปแล้วนะครับแล้วไล่ปาดไปต่อจากแฟนประกายแสงเก้าล้านสองแสน damage ครับตรงที่เขาโล่ไปนอนสองตัวแล้ว active โจมตีต่อตรงนี้ ติดไม่ย่อท้อไปนะครับแล้วทีมเขาได้เลื่อมเคลื่อนไหวบ้างแล้วปาดมาหนึ่งทีหกล้านแปดเออแล้วทีมผมก็สวนไงจังหวะนี้ทีมผมก็สวนไปที่เอ็ดล้านนะครับเออ ก็ บอกเลยนะครับว่าแฟนประกายแสงก็ยังคงฉายเดี่ยวเช่นเคยนะครับ damage คนเดียวเพียวๆหกสิบสามล้านเลยนะครับแล้วก็ บอกเลยว่าหลังจากที่ได้แผ่น อ๋อแผ่นไล่โจมตีมาแล้วก็มีทางส่วนของเจ้าแผ่นเพิ่ม damage ulti คือทำให้ทีมนี่คือแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมสุดๆเลยนะครับนะฮะ ก็ อ่าแล้วก็จะเป็นโดยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็บอกเลยว่าหลังจากที่ทำการทำแผ่นรักษาขึ้นมาจากการที่เราไปสุ่มการ์ดดาวมาสี่สิบกว่าใบในวันนี้นะก็ทำให้แฟลชประกายแสงผมสามารถไล่โจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือปาดกันหลักสิบหลักยี่สิบล้านกันเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้เนาะก็หากว่าเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปวิดีโอแนวนี้ด้วยนะครับโอลินพันธ์ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็คงจะมีโดยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกัน ใน วันพรุ่งนี้ครับ อ่าแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มการอัพดาวแล้วก็ทำเจ้าตัวละครแฟลชประกายแสงให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็บอกเลยนะว่าหลังจากที่มีแผนทักษะมานี่คือโคตรจะเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้ผมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องต้อง <coughs> เออ สำหรับวันนี้ก็จะมีโดยประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่ผมก็ขอฝากร้านขั้นเทพไว้ในดวงใจทุกคนหน่อยละกันนะ บริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีจากผมและทางทีมเกม One Punch Man The Strongest นะครับ